สวัสดีค่ะ มาพบกับปุ้ยสะใภ้ไทยแลนด์ วันนี้จะมาทำข้าวผัดไข่ไส้กรอก คนทำว่าสู้ชีวิตแล้วกระทะสู้ชีวิตกับคนอีก มา ไข่ลง เชฟกระทะห้าง เสร็จไข่ลงแล้วก็ไส้กรอกต่อเลยจ้า ไส้กรอก เสร็จตามด้วยหอมหัวใหญ่ เสร็จแล้วก็ปรุงด้วยรสดี นิดหน่อยพอจ้ะ เดี๋ยวอร่อยมาก ใส่ผงนัวนิดหน่อย จะได้อร่อย ใส่หลายแซ่บหลาย ตามด้วยน้ำตาล นิดหน่อยเช่นกันจ้ะ อย่าใส่เยอะเดี๋ยวเบาหวานขึ้น เสร็จแล้วก็ซอสฝาเขียว ใส่ไปประมาณทัพพีหนึ่ง เค็มแก้ทีหลังได้จ้ะ น้ำใส่ มาใส่ข้าวกันต่อเลย ข้าวสวยสี่กระฉับ เทลงไปเลย แซ่บหรือเปล่าไม่รู้ แต่ที่รู้ แซ่บไม่แซ่บทำให้กินแล้วก็ต้องกิน มารอสักแป๊บหนึ่ง สีสันน่ากินแล้ว อร่อยแน่ แม่ครัว หัวหยุม หัวยุ่ง มา จะพามาดูใกล้ๆ เป็นไง สีสันน่ารับประทานไหมคะ เดี๋ยวลองใช้มือหยิบชิมก่อนนะ อร่อยไหม สุดยอด ทำไว้รอลูกกับหลาน ลูกๆ หลานๆ กลับมาจะได้รับประทานกันจ้า เสร็จเป็นที่เรียบร้อย มาดูกันอีกทีหนึ่งว่าหน้าตาจะเป็นอย่างไร เป็นยังไงบ้างคะ น่ารับประทานบ่ แซ่บหลายๆ กับข้าวเด็กวันนี้เอาแค่นี้พอ พรุ่งนี้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ปุ้ยด้วยนะทุกคน สวัสดีค่ะ